สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของ ชาวราศีกันย์กันนะคะ ประจำเดือนตุลาปี 67 กันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชาวราศีกันย์ในเดือนตุลายังเป็นเดือนที่ต้องเดินทางนะคะ เดินทางในเรื่องของการงานในเรื่องของการ ต่อสู้ทุกๆอย่างยังต้อง เป็นลักษณะอย่างนี้อยู่นะคะ เดินทางแล้วก็ในเรื่องของการฟันฝ่าอุปสรรคสำเร็จไหม เดินทางทั้งเรื่องของการงานแล้วก็ให้คนราศีกันย์ให้ทำบุญนะคะทำบุญ ทำทานทำสังฆทาน แล้วก็ไปปฏิบัติธรรม แล้วก็อุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง ทั้งที่อยู่ภายในจิตใจของคุณ หรือความเข้มแข็งของจิตใจของคุณอะไรหลายอย่าง ก็จะผ่านพ้นไปได้ แต่ไพ่อยู่ในจุดที่ดีเขาบอกว่าถ้าคุณได้ปฏิบัติธรรมได้ทำบุญได้ทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วอุปสรรคทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของ ความรักหรือเรื่องของที่มีปัญหา ภายในของคุณที่ต้องการแก้ไขเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะเพราะไพ่สื่อถึงว่าจิตใจภายในของคุณ อาจจะเกิดการขัดแย้งเกิด อุปสรรคเกิดการบางครั้งเกิดการถูกกระทำบางอย่างก็ได้แล้วก็การทำงานหรือทำอะไรบางอย่างของคนราศีกันย์ให้ทำงานกับเพศตรงกันข้ามถ้าทำงานกับเพศเดียวกันก็จะเกิดความขัดแย้งเกิดอุปสรรคเกิดปัญหาได้แต่คุณเกิดราศีกันเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถ สรุปปัญหาทุกๆอย่างฟันฝ่าอุปสรรค ได้หมดเลยแต่อุปสรรคทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเกิดจากอุปสรรคภายในจิตใจของคุณความ สับสนความอ่อนแอของจิตใจของคุณถ้าคุณตัดปัญหาอุปสรรคตรงนี้ได้ก็ ทุกอย่างสำเร็จค่ะการทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะเราไม่ได้เจาะจงอะไรคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ